คุณดิเรกฤทธิ์เจนครองธรรมนะครับ อดีตสว ก็โพสต์ Facebook นะครับเรื่องที่เมื่อกี้ผมเล่าให้ฟังผมอ่านให้ฟัง Facebook ของสมศักดิ์เจียมที่อ้างถึงอาคมซิดนีย์ที่ไปเจอจักรภพเป็นแขที่พนมเปญแล้วมีการพูดถึงอาวุธของคนเสื้อแดงที่ได้รับมาจากฮุนเซนสองตู้คอนเทนเนอร์ ดร.ดิเรกฤทธิ์นะครับบอกว่า อ่านบทความคุณเปลวเมื่อ ยี่สิบเอ็ด กรกฎาคมทราบข้อมูลอ้างอิงว่าเวทีม็อบเสื้อแดงมีอาวุธสงครามจากกัมพูชาไว้เข่นฆ่าคนไทยด้วยกันเนื่องเพราะมีความสัมพันธ์อันดีกับสมเด็จฮุนเซนนั่นเอง ถ้าเรื่องเอาอาวุธมาฆ่าคนไทยเป็นจริง เรื่องเซาะกร่อนบ่อนทำลายสถาบันหลักและภัยต่อความมั่นคงของชาติไทยเรื่องอื่นๆที่ฮุนเซนข่มขู่ว่าจะเปิดเผยก็อาจเป็นจริง แล้วรัฐบาลผู้รับผิดชอบด้านความมั่นคง จะไม่ติดตามหลักฐานหาหลักฐานเหล่านี้มาเอาผิดผู้เกี่ยวข้องได้อย่างไร นะครับจะปล่อยเฉยๆปล่อยไว้เงียบๆได้ยังไงครับ วันนี้ความจริงประเด็นหนึ่งเนี่ยคุณดิเรกฤทธิ์เนี่ยพูดดีมากว่า คือวันนี้มันไม่ใช่แค่คุณจักรภพเท่านั้นที่จะต้องตอบนะ ผู้ที่รับผิดชอบเรื่องความมั่นคงเนี่ย จะต้อง ออกมา หาความจริงแล้วให้ความกระจ่างกับสังคมในเรื่องนี้ นะครับเรื่องนี้เรื่องใหญ่มากนะเห็นไหมครับว่า ถ้าเรามีนักการเมืองที่ไม่ดีเนี่ยนะครับมันก็จะสามารถไปสมคบ กับผู้นำ เลวๆของต่างชาตินะคือเลวกับเลวด้วยกันเนี่ยคบกันมันก็เอื้อเฟื้อเผื่อแผ่กันในวันที่มันสมประโยชน์ร่วมกัน ในวันที่มันขัดคอกันแตกคอกันอีกฝ่ายหนึ่งก็ด่าอีกฝ่ายหนึ่งว่าไม่มีจริยธรรม ทั้งนั้นที่ไอ้คนด่าเนี่ยก็ไม่ได้สูงส่งไปกว่าไอ้คนถูกด่า คนที่ด่าเขาว่าไม่มีจริยธรรมตัวเองก็ว่าใช่ว่าจะมีอะไรนักหนา เพราะสามสิบปีที่คบกันได้แปลว่ามันศีลเสมอกัน จุด เชื่อมโยงของมันที่มาเจอกันและเดินหน้าคบหาสมาคมกันอยู่เอื้อเฟื้อเจือจานทั้งตัวเองทั้งครอบครัวทั้งลูกน้องบริวาร คือมีผลประโยชน์ร่วมกัน นะไม่ได้สนใจเลยว่าสิ่งที่ทำเหล่านั้นเนี่ยนะครับมันจะส่งผลร้ายต่อประเทศชาติขนาดไหนเอาอาวุธของคนต่างชาติ มาเข่นฆ่าพี่น้องคนไทยด้วยกันชาติเดียวกัน นี่เหรอ คือการเคลื่อนไหวที่อ้างว่าเพื่อประเทศชาติเพื่อประชาชน นะครับ